หลังจากมีตะกอนทรายเหลวผุดขึ้นมากลางห้องนอนชั้นล่างของบ้าน ชาวบ้านรายนี้ตัดสินใจทุบกระเบื้องเจาะพื้นสำรวจดูสภาพใต้ดิน ด้วยความกังวลว่าอาจมีหลุมขนาดใหญ่ทำให้บ้านทรุดตัวลง ระหว่างเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม เมื่อเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา ตะกอนทรายเหลวใต้ดินได้พุ่งสูงขึ้นเกือบ หนึ่ง เมตร และกระจายไปทั่วบริเวณชั้นล่างของบ้าน ทำให้ข้าวของรวมทั้งแผ่นกระเบื้องที่ปูไว้เสียหายจำนวนมาก
กลัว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 มันจะซ้ำมามันนะพ่อ ชาวบ้านก็เป็นอย่างนี้มันนะกลัวว่าหูเป็นหูนักขนาดไหนมันเนี่ยเป็นโมงโมงเข้าไปก็บ้านจะสุดไปมันก็ก็เออ
เหตุแผ่นดินไหวยังทำให้บางส่วนของบ้านแตกร้าว โดยเฉพาะกำแพงหน้าบ้านได้ทรุดพังลงเป็นแนวยาว ส่วนชาวบ้านรายนี้ยังไม่กล้าเข้าไปนอนในบ้านของตัวเอง หลังพบว่ามีทรายผุดขึ้นมาตรงเสาบ้านต้นนี้
นอนเต้นเจ้า
เต้นอยู่ที่ไหน
นอนเต้นโดยข้างบ้านนี่เจ้า
อืม
นอนแต่หมู่รวมกันอยู่
อืม
ห้าครอบครัวไปอยู่เต้นเดียวกันเจ้า
อืมเมื่อคืนมันยังสั่นอยู่ไหมครับ
เมื่อคืนก็ตอนมันมามันก็สั่นนี่นะคะเจ้า
อืม ขณะที่ชาวบ้านหลายรายเริ่มสำรวจความเสียหายที่ทรุดพังลงจากแผ่นดินไหว อย่างชาวบ้านรายนี้ระดมญาติพี่น้องมาช่วยซ่อมแซม หลังเสาบ้านกว่า ยี่สิบ ต้นมีรอยร้าวจนต้องหาท่อนไม้มาค้ำยันไว้
คือตอนที่สร้างบ้านครั้งแรกเนี่ยยังยังไม่ได้คิดถึงว่า บ้านเขาเนี่ยจะมีแผ่นดินไหวนะครับ แต่คิดว่าอัคคีภัยอย่างเนี้ยผมได้ทำประกันไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ไม่ได้คิดถึงว่า แผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้คิดเลย เพราะมันเจียงไฮ้บ่ค่อยมีครับ ก็ต้องอยู่แบบภาวะภาวะนะ <laughs> ผมยังบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจะทำแก้ไขยังไง เบื้องต้นก็ต้องซ่อมบ้านอยู่กันไปก่อนนะครับเพราะบ้านเราก็ สร้างมาเยอะแล้วนะครับเนาะ
ด้านเจ้าหน้าที่กรมธรณีวิทยาลงพื้นที่ตรวจสอบตะกอนทรายที่ผุดขึ้นมาและสภาพความเสียหายในพื้นที่
อันนี้คือเราก็จะมาดูไซต์จุดนะคะเพื่อที่ว่าจะบอกว่าบริเวณ
เอ่อครั้งนี้เป็นรอบที่ค่อนข้างใหญ่มากในรอบร้อยปีเท่าที่มีการบันทึกสถิติมานะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการศึกษามาตลอดนะคะ ถึงการเคลื่อนตัว จากตะกอนดินนะคะเอ่อถือว่ารอบนี้เป็นรอบที่ใหญ่มาก แล้วก็ เอ่อมีการเคลื่อนตัวที่ ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ
เจ้าหน้าที่แนะนำให้ชาวบ้านอย่าเพิ่งเข้าไปในตัวบ้าน เพราะอาจมีอันตรายได้ เนื่องจากยังมี อาฟเตอร์ช็อค ตลอดเวลา วิสันโพงาม วัชรชัยคล้ายพงถ่ายภาพ ปองพลสารสมัคร รายงาน